สวัสดีค่ะ จังหวัดศรีสะเกษนะคะ วันนี้วันจะพาท่านนะคะมาปลูกผักและผลไม้ไว้รับประทานนะคะ เพราะว่าช่วงนี้เศรษฐกิจค่อนข้างฝืดเคืองนิดนึงนะคะ เราก็จะมาปลูกผักและผลไม้ไว้ เพราะว่า ตลาดนัดบางที่นะคะ ได้ปิดตัวไปค่อนข้างเยอะ เราก็จะมีผักบุ้ง กล้วย ด้านหน้าโน้นก็จะเป็นต้นมะพร้าวนะคะ 3 ต้นและมีต้นไม้กวาด ที่คุณแม่ทำไว้ ผักบุ้งก็จะเป็นผักบุ้งธรรมชาติ และที่สำคัญมันก็จะปลูกพวกตะไคร้ น้อยหน่า พริก เป็นพวกพืชสมุนไพรนะคะ เพราะว่าสามารถที่จะรับประทานได้ตลอดทั้งปีต้นแคแดง ต้นแคขาว ถั่วแปบ กล้วยน้ำว้า กล้วยหอม กล้วยเล็บมือนาง กล้วยตานี นี่ก็จะเป็นสวนหลังบ้านนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาช่วงเย็นแล้ว เราสามารถที่จะนำพวกผักและผลไม้นะคะ มาปลูกไว้รับประทาน เพราะว่าถ้าเราปลูกช่วงเช้าๆ ก็จะทำให้พืชผักสวนครัวของเรา อาจจะแห้งและตายได้ แต่ถ้ามาปลูกช่วงเย็นๆนะคะ ดินก็จะชุ่มน้ำช่วงกลางคืน ผักและผลไม้ที่เราปลูกไว้ก็จะรอดนะคะ นี่ก็จะเป็นกล้วยที่ปลูกไว้ ต้นแคขาว มะเขือ ตอนนี้วันได้ลงพริกไว้ค่อนข้างเยอะนะคะ ซื้อจากที่มาขายในเขตอำเภอนะคะ เพราะว่าบางท่านเพาะต้นกล้าพริกไว้จำหน่าย ซื้อมาก็กำละ 10 บาทได้ 20 ต้น นี่ก็ปลูกไว้ เมื่อวันก่อนตอนนี้โดนฝนนะคะ พายุเข้ามาที่เขตอำเภอขุนหาญทำให้ต้นพริกของวันและผักต่างๆที่สวนหลังบ้านกำลังเจริญเติบโตและแตกยอดออกใหม่ มันก็นำพวกพืชสมุนไพรฟ้าทลายโจรนะคะ ได้มาปลูกไว้ที่สวนด้วย เพราะว่าฟ้าทลายโจรสามารถที่จะรักษาพวกหวัด หรือว่าพวกเจ็บคอได้เป็นสมุนไพรพื้นบ้าน ที่มีมานานแล้วก็จะเด็ดใบไว้รับประทาน สามารถที่จะ นำไปชำปลูกได้นะคะ ตอนนี้วันได้กำจัดวัชพืชไปแต่ว่า ยังไม่เสร็จวันนี้ปลูกกล้วยได้ประมาณ2ต้น แล้วก็จะมาดู ต้นไม้กวาดที่คุณแม่ปลูกไว้ หลายปีมากนะคะ ตอนนี้ต้นไม้กวาดก็กำลัง แตกยอดออก แล้วก็จะเก็บไปทำไม้กวาด ได้ช่วงประมาณปีใหม่ และตัด ต้นนะคะ ให้แตกออกใหม่ นี่ก็จะเป็นผักบุ้งที่วัน นำมาปลูก เราสามารถที่จะ เก็บ ยอดผักบุ้งไว้ รับประทานได้ วัชพืชต้นโตก็กำจัดออก ใกล้หมดแล้วนะคะ มันก็จะเป็นต้นงาแล้วก็สามารถที่จะปลูก มะละกอ ไว้รับประทาน ข้างๆสวน เรามีเนื้อที่ไม่มากแต่ว่าสามารถปลูก ผักและผลไม้ได้หลายอย่าง สามารถที่จะ นำไปแบ่งปันได้ อย่างยอดผักบุ้งนะคะแล้วก็จะเก็บไปผัด ลวกจิ้มน้ำพริกบางท่านก็จะ นำไปผัด ใส่พวกน้ำมันหอยรับประทาน มะรุมวันได้ปลูกไว้ประมาณ3หลุมนะคะ ที่เพาะไว้เป็นมะรุมพันธุ์เกษตร ปลูกไว้เมื่อเดือนที่แล้วตอนนี้ได้เจริญเติบโต เยอะมากแล้วอีกประมาณ 2-3 เดือนข้างหน้า เราสามารถที่จะ เด็ดยอดมะรุมไปรับประทานได้ นี่ก็เป็นต้นมะรุมนะคะ ที่ได้ปลูกไว้ นี่ก็จะเป็นกล้วย ด้านหน้าสวนเพราะว่าสมัยก่อนนะคะปลูกแค่กล้วยตรงนี้ ข้างหน้าโน้นก็จะเป็นต้นไม้กวาด ต้นมะพร้าว วันก่อนได้มาปลูกต้นเสาวรสไว้ ยังไม่ได้ทำ ค้างให้เสาวรสไต่ขึ้นเพราะว่า กำลังหาพวกไม้ไผ่หาซื้อไม้ไผ่นะคะ ตอนนี้วันก็ปลูกให้ขึ้นแบบ ธรรมชาติก่อน พอโตกว่านี้เราสามารถที่จะ นำค้าง ให้ต้นเสาวรสเลื้อยขึ้นไป อีกประมาณปีหน้าสามารถที่จะ ให้ผลผลิต และมีลูกเสาวรสรับประทานได้ ตอนนี้เสาวรสที่วันปลูกเมื่อวันก่อน ก็ได้แตกยอดขึ้นแล้ว นี่ก็จะเป็นสวนหลังบ้านนะคะ ที่เรามีพื้นที่ไม่มากเราสามารถที่จะปลูกพืชผักสวนครัวไว้ รับประทานได้ เกือบทุกอย่าง ตอนนี้ไก่ก็ได้มาคุ้ยเขี่ย นะคะ ต้นกล้วยโดนไก่จิก แล้วก็จะมาปลูกต้นใหญ่เพิ่ม ตอนนี้กล้วยก็ แตกหน่อออกเยอะแล้วนะคะ ก็จะมีกล้วยหอมกล้วยเล็บมือนาง กล้วยน้ำว้า กล้วยไข่ แคแดง กระเจี๊ยบพื้นบ้านและที่สำคัญก็จะปลูก ถั่วแปบไว้รับประทานแบบนี้ ตอนนี้วันยังไม่กำจัดวัชพืชหมดนะคะ อีกไม่นานก็จะถอนวัชพืชต้นใหญ่ๆออก เพื่อให้ผักและผลไม้ ได้เจริญเติบโตนี่ก็จะเป็นต้น ผลไม้ที่วันได้ปลูกไว้ ก็จะเป็นต้นน้อยหน่า มะนาว มะม่วงหิมพานต์ ที่ได้ปลูกไว้ในสวน เห็นไหมคะ ด้านหน้าโน้นก็ยังกำจัดวัชพืชยังไม่หมด เพราะว่าวัชพืชส่วนมาก ถ้าเราใช้ถากถาง วัชพืชก็จะขึ้นมา อีกเหมือนเดิมแต่ถ้าเราใช้วิธีการ ถอนนะคะส่วนมากวันจะถอนเอา ต้นใหญ่ๆต้นแบบนี้ก็จะถอนทิ้ง ที่มีกลิ่นค่อนข้างเหม็นมาก นี่ก็เป็นวัชพืชที่เราสามารถ ถอนออกและ ปลูกพวกผักและ ผลไม้ไว้รับประทานได้ ค่ะนี่ก็จะเป็นสวนหลังบ้าน ด้านหน้าโน้นก็จะเป็นต้น ไผ่สามกอ ก็ให้ผลผลิตแล้วน้อยหน่า ต้นขี้เหล็ก ส่วนมากก็จะมีพวกชาวบ้านมาเก็บบ้างนะคะ แล้วก็แบ่งปันกันไป ผักปลังก็กำลังเจริญเติบโตแล้วนะคะ กำลังแตกยอดผักปลังพื้นบ้าน และก็จะมีพวกผักปลังสีแดงที่ปลูกไว้ผักปลังญี่ปุ่น ค่ะวันนี้วันขอบคุณมากนะคะ ไว้โอกาสหน้าวันจะได้พาท่านมาปลูก พืชผักสวนครัวผลไม้ ที่สวนหลังบ้านแห่งนี้ ขอบคุณค่ะ